ดวงชาวราศีสิงห์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงแบบยกระดับชีวิต ราศีสิงห์ที่ผ่านความเหน็ดเหนื่อยในช่วงก่อนหน้า จะได้เห็นผลลัพธ์ชัดเจนในปีนี้ โดยเฉพาะด้านงานและการสร้างชื่อเสียง ถือเป็นปีที่โดดเด่นเรื่องเสน่ห์ โชคจากผู้ใหญ่ และโอกาสใหม่ ภาพรวมทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีนี้มีเกณฑ์เริ่มต้นสิ่งใหม่ งานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือเปลี่ยนเส้นทางที่เคยทำ ความพยายามที่เคยทำมานานเริ่มเห็นผล จะมีคนคอยช่วยเหลือ สนับสนุน ต้องระวังเรื่องการใช้เงิน และการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไป งานไพ่ใบเด่น ความสำเร็จที่ต้องเหนื่อยก่อน แต่คุ้มมาก สิ่งที่โดดเด่น มีเกณฑ์ได้งานใหม่ ตำแหน่งใหม่ ผู้ใหญ่เมตตามอบหมายงานสำคัญให้ คนทำธุรกิจได้ลูกค้ารายใหญ่ หรือขยับขยายร้าน บริการ งานที่เกี่ยวกับความสวยงาม ศิลปะ ความบันเทิง โซเชียลมีเดีย ผู้บริหาร งานประสานงาน เด่นมาก จุดพีคของงาน กลางปีถึงปลายปีจะมีโปรเจกต์สำคัญที่ทำให้เป็นที่รู้จัก สามารถสร้างชื่อเสียงหรือฐานลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้น ข้อควรระวัง ทำงานหนักเกินไป เครียดสะสม อาจมีคนอิจฉา หมั่นไส้ ควรระวังคำพูด การเงิน เงินดีแต่ไหลไวๆ รายรับดีขึ้น ปีนี้มีรายได้หลายทาง คนที่เป็นฟรีแลนซ์หรือค้าขาย รายได้ดีมาก มีโชคจากการเดินทาง หรือคนไกล สิ่งที่ต้องระวัง ใช้เงินเร็วอยากซื้อของดีของสวย ต้องวางแผนการเงิน ไม่งั้นเก็บไม่อยู่ มีเกณฑ์ใช้เงินกับบ้าน รถ เทคโนโลยี หรือสุขภาพ คำแนะนำ ควรแบ่งเงินออมออกก่อนใช้ ดีมากถ้าลงทุนระยะยาว เช่นกองทุน หุ้นพื้นฐานดี ความรัก คนโสด ปีนี้เสน่ห์แรงมาก มีคนเข้ามาแบบจริงจัง มีโอกาสพบรักจากงาน การทำกิจกรรม หรือคนที่อายุมากกว่า ช่วงกลางปีเป็นจังหวะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ที่ดี คนมีคู่ ความรักนิ่งขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น ได้วางแผนอนาคต เช่น แต่งงาน ซื้อบ้าน มีบุตร แต่ต้องระวังเรื่องอารมณ์ ความดื้อของทั้งคู่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ปีนี้จะเคลียร์ให้รู้เรื่อง ถ้าเคมีไม่ตรงกัน มีเกณฑ์จบแล้วเริ่มใหม่กับคนที่ดีกว่า สุขภาพ ระวังอาการล้า ปวดหลัง ไหล่ ตา คนที่ทำงานหนักหรือเครียด มีโอกาสนอนไม่พอ ควรดูแลหัวใจ ความดัน และระบบย่อยอาหาร คำแนะนำ ควรออกกำลังกายแบบเบาแต่สม่ำเสมอ เช่น เดินเร็ว โยคะ ว่ายน้ำ คำแนะนำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของชาวสิงห์ อย่ารีบตัดสินใจเร็วเกินไป โดยเฉพาะเรื่องเงิน ให้โฟกัสการพัฒนาความสามารถและภาพลักษณ์ เน้นงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ พกเครื่องรางสีทอง หรือของเสริมดวงเกี่ยวกับดวงดาว พระอาทิตย์ สิงโต จะช่วยเพิ่มพลังงานบวก